ตอนนี้อยู่ที่บริเวณหน้าบ้านนู้นเห็นบ้านอยู่ตรงนู้นเห็นไหมฮะแล้วก็ข้างหลังผมนี่เป็นสระแล้วก็เป็นสวนนะครับเป็นปลูก กล้วยปลูกอะไรที่ปาถะแล้วครับเพิ่งจะผ่านน้ำท่วมมานะฮะ พอหลายคนเห็นคลิปนี้แล้วก็อยากจะรู้ว่าเดิมเนี่ยที่มันเป็นยังไงนะมันมีที่มาที่ไปยังไงจะเห็นว่ามีถนนตัดผ่านตรงนี้นะครับหน้าที่ เดี๋ยวจะพาไปดูเลยดีกว่านะว่าก่อนจะมาเป็นอย่างนี้ เดิมเป็นยังไงนะฮะเอาไปดูเลย ตอนนี้เรากำลังจะมาปรับที่แปลงเล็กๆนะฮะ นี่โฟร์แมนของเราพี่ตุ๊กบสกอยู่นี่ขอบคุณมากๆเลย นะฮะ นัดช่างเรียบร้อย มีประสบการณ์เรื่องขุดโคกหนองนามาเยอะมากนะครับแต่ของเราคงไม่เต็มสูบขนาดนั้นนะฮะ หน้าตาไม่รู้จะออกมายังไงนะนี่กำลังกะสถานที่นะฮะ เราก็กะว่าทางเข้าที่เนี่ยจะประมาณสัก6 เมตร แล้วก็จะมีสระยาวๆไปนู่นตามที่เพราะว่าที่หน้าแคบนะครับแต่ว่ายาวๆไปที่ต้นตาลนู่นเลย ข้างๆนี้ก็จะเป็นทุ่งนาเล็กๆก็เป็นที่ ปลูกบ้านพักอาศัยหลังทางด้านหลังนู้นก็ตั้งใจว่าจะเป็นทั้งนาข้าวแล้วก็เป็นสวน ตอนนี้เราก็จะเริ่มแล้วนะฮะ ช่างรังวัดของเราก็ กำลังลงไปจัดการ สถานที่นะครับพี่ตุ๊ก แมคโครเริ่มทำงานแล้วนะครับ เราจะเริ่มจากการขุดสระเพื่อเอาดินขึ้นมาทำถนนก่อนนะฮะ ทำแนวทำเขตก่อนนะฮะแต่ว่า ปัญหาก็คือมันมีน้ำขัง
เพราะ
ทำไมเราต้องสูบน้ำครับ
ว่ามันจะได้ทำง่ายขึ้นนะคะ
จะได้ขุดง่ายขึ้น
ใช่จ้ะ
เรามาอัปเดตความคืบหน้ากันหน่อยนะครับว่าเราขุดไปถึงไหนกันแล้ว ก็จะเริ่มเห็นคันของบ่อน้ำหรือว่าสระน้ำมีคันมีตะพัก นี่ เหนื่อยไหมฮะพี่ตุ๊ก
นิดหน่อยครับ
อากาศที่บ้านลาดเป็นอากาศแบบทุ่งนาเนาะ
ใช่
นี่อุ้ยมันมีมดเขาเรียกมดอะไรฮะเนี่ย
ต้นหน่อยครับ กัดเจ็บนะ
มดตะนอยอันนี้เข้าชาม กับข้าวเราเลยนะฮะ และนี่ลูกตาลลอยแก้วนะฮะของดีเมืองเพชรบุรีพี่ตุ๊กทำเองด้วยเหรอ อุ้ย
แฟนทำ
สั่งทำได้ไหมเผื่อใครสนใจเนี่ย
ได้ อันนี้ใช้น้ำตาลใส่แดง
ตอนนี้ก็ไปถึงไหนแล้ว อันนี้ที่ความลึกประมาณกี่เมตรเนี่ยพี่ตุ๊ก
3 เมตรครับ
เขาก็จะเอาดินมากองไว้ก่อนนะฮะ เพื่อเอาไปทำคัน แล้วก็ทำถนน ด้านนี้ ทางเข้าไปบ้านพักในที่ดิน ความกว้างก็จะประมาณสัก6 เมตร โดนมดตะนอยต่อยซะละ ดีว่าซื้อนี่มา อ่ะเรามาดูความคืบหน้า ภาคบ่ายมั่งนะฮะ นี่นะฮะดูคัน ที่ดินของเราบริเวณนี้จะ ยาวค่อนข้างมากนะครับ เกิน200 เมตรนะฮะความยาว ให้รถแมคโครมาทำบริเวณขอบที่ดิน โอ้อากาศอาจจะร้อนซะหน่อยนะฮะรถแมคโครก็ได้ทำการ ทำคันคลองรอบๆที่ดิน ที่นี่น้ำอุดมสมบูรณ์มาก ขณะที่ขุดไปก็น้ำมีตลอดเลย อันนี้คือแนวคันคลองรอบที่ดินนะฮะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู เราให้รถเนี่ยปรับที่ไว้ก่อนเดี๋ยวจะต้องขุดเพิ่มอีกหน่อยนะครับให้กว้างขึ้นแล้วก็ ลึกมากขึ้นเพื่อเอาดินเนี่ยนะฮะไปถมทำเป็น พื้นที่สวนไม่งั้นจะเป็นที่นาอย่างเดียว ถ้าเราจะทำสวนเราต้อง ทำเป็นโคกสูงขึ้นมา โอ้ย วันนี้ตื่นมาแต่เช้า ง่วงหลาย ปูเสือนอนตรงนี้เลยนะครับนี่ เอาให้ดูเขายังขุดกันอยู่เลยนะฮะ นี่ อ่ะ ให้ดูอีกมุมหนึ่ง โอ้เขาขุดก็เพลินดีนะฮะ ใกล้สำเร็จแล้วนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ คันรอบที่แล้วก็ถมตรงกลางที่จากที่นาให้เป็นที่สวน ก็ต้องสูงขึ้นมาหน่อย นี่ครับ โอ้โห เดี๋ยวหน้าดำครับ เดี๋ยวเราจะเดินดูไปเรื่อยๆ เดี๋ยวดูคลองจะยาวมากนะครับ เพื่อให้มีน้ำหล่อเลี้ยง ที่ดินตลอดทั้งปีนะครับเผื่อว่าเราจะ ปลูก พืช ผักสวนครัว ไม้ผล หรือว่าต้นไม้ทั่วไปก็จะได้มีน้ำ ตลอด อันนี้ก็จะมีคลองแยกคลองซอย เข้าไป ด้านใน ตอนนี้จะพาดูมุมที่ เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะฮะ อันนี้มุมที่เสร็จแล้วนะครับ เราจะตามไปดูนะฮะ สองฝั่งคลองก็ปลูกด้วยจิปาถะ พาชมแปลงหลังจากที่ขุดเสร็จสับเรียบร้อย ตามแผนที่วางไว้นะครับ เป็นยังไงครับพอกว่าจะมาถึงวันนี้ได้เนี่ยนะฮะนี่นับมาตั้งแต่เดือนที่ขุดพฤษภา ประมาณนั้นนะฮะแล้วก็ นู่นนี่นั่นเนี่ยก็ อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ต้องขอบคุณเจ้าถิ่นนะครับที่พี่ตุ๊กนะฮะบสก.ที่รู้จักกันมานานเนกาเลผมว่าน่าจะ20 กว่าปีแล้วมั้งที่มาช่วยเป็นธุระปะปังตั้งแต่ชวนมาอยู่ที่เนี่ยนะครับฝากเนื้อฝากตัวเป็นชาวบ้านลาดเพชรบุรีกับเขาเดี๋ยวมีเรื่องราวที่น่าสนใจอื่นๆจะมานำเสนอต่อนะครับรอติดตามเขาเรียกว่ากดอะไรนะสับตะไคร้ Subscribe เอาไว้นะครับที่ YouTube บ้านอาแสวงนะครับ